ฉันต้มข้าวต้มมาให้กินน่ะ กินสักหน่อยจะได้มีแรงนะ นารูโตะ กลับกันเถอะ
คนเราเปลี่ยนกันได้และซาสึเกะคุงก็ไม่ใช่ซาสึเกะคุงคนเดิมอีกแล้ว
อยู่ยังโง่โง่ เจ้าตัวรอดยากในโลกความเป็นจริง
เข้าใจแล้วล่ะ
ซาสึเกะเอง แบกรับความแค้นของอุจิวะทั้งหมดและคิดจะนำคำสาปความแค้นนั้นทำลายโลก
นารูโตะ ว่าไง อย่างนายอ่ะอ่านออกจริงๆหรือเปล่าล่ะใจฉันน่ะ
ซาสึเกะยังไร้เดียงสา ถูกป้ายให้เป็นสีไหนก็ได้ ถ้าเกิดเป็นแบบนั้น นายจะหยุดเขาได้หรือเปล่าล่ะ ต่อให้ต้องฆ่าซาสึเกะ
ฮะ
จะเข้าข้างซาสึเกะหรือว่าโคโนฮะดีล่ะ นินจาน่ะบางทีก็ถูกบีบให้เลือกในทางที่เจ็บปวดเสมอ
ถ้าพร้อมที่จะแบกภาระของการเป็นคาเงะ นายจงทำสิ่งที่ควรจะทำจริงๆในฐานะเพื่อนของซาสึเกะ
ซาสึเกะ ถ้าฉันได้เจอกับนาย ถ้าได้เจอ ฉันว่าฉันจะรู้คำตอบแน่
นี่
อืม อืมอ่ะ อืม
ซากุระอยู่ที่ไหน เออโทษทีนะ
ตามฉันมาถึงนี่เลยเหรอ ต้องการอะไรอ่ะ
ชอบซาสึเกะแล้วสิ แต่ว่า
เธอกล้าหักหลังโคโนฮะเพื่อฉันจริงๆหรือไงอะฮะ จัดการฆ่ายายนี่ซะ แล้วฉันถึงจะยอมรับเธอ ซากุระ เธอเป็นนินจาแพทย์นี่ มาอยู่แทนยายนี่ก็แล้วกัน
แต่ว่าฉันจะฉวยโอกาส แทงซาสึเกะซะตอนนี้
จิตสังหารของจริง เธอไม่จำเป็นต้องแบกอะไรแบบนั้นไว้เลยนะ ฉันเป็นครูของหน่วยเจ็ด แต่กลับทำพวกเธอแยกไปคนละทาง ถือเป็นความผิดของฉันเอง ขอโทษที่เป็นครูไม่เอาไหน
โทษครู
จุดจบของคนที่เอาแต่แก้แค้นมันไม่สวยหรอกนะ เลิกยึดติดกับการแก้แค้นซะ
อืม เอาอิทาจิ เอาครอบครัวฉันคืนมาก่อนสิ แล้วฉันถึงจะยอมเลิกแก้แค้น
โดนมาดาระปั่นหัวถึงไหนเนี่ย ซากุระ ช่วยรักษาเด็กคนนั้นให้หายพอพูดได้นะ ตอนนี้น่าจะยังทันอยู่ ภาระหนักที่เธอแบกอยู่ฉันจะรับไว้เอง ในฐานะหัวหน้าของหน่วยเจ็ด จะสะสางเรื่องทั้งหมดที่นี่เอง ไม่ว่าจะตกต่ำสักแค่ไหน ก็ยังคิดว่าโอโรจิมารุเป็นเด็กที่น่ารัก โฮคาเงะรุ่นสามรู้สึกยังไง ตอนนี้เริ่มเข้าใจแล้วล่ะ
อย่าเที่ยวมา ร้องไห้หน้าเศร้าต่อหน้าฉัน
นินจาชั้นต่ำที่ไม่ใช่อุจิวะ อย่าเที่ยวเอาตานั้นมาอวด
คาถาดินกำแพงกระแสดิน
เนตรวงแหวนของฉันกับนาย ต่างกันแค่ไหนจะบอกให้รู้
นี่มัน
อืม
เร็วมาก ถ้าไม่ใช้หมื่นบัวผาสกัดคงไม่ทัน
ที่รอดมาได้ ก็เพราะความสามารถของเนตร มีหน้ามาหัวเราะ หัวเราะอิทาจิที่ยอมแลกชีวิตให้ โดยไม่รู้อะไร ก็ยังน่าระรื่นหัวเราะกันฉันจะเปลี่ยนให้เสียงหัวเราะเป็นเสียงกรีดร้องให้หมดเลย
นี่แย่แน่
ดูไว้ซะของจริงกับของที่ยืมมามันต่างกันแค่ไหน โถ่เอ้ยเออเออ โอ้โห โอ้โห
ยายนั่น จะทำอะไรนะ
หลบไป
จะไม่ให้ครูต้องมาแบกรับแทนหรอก
นี่นาย โอ้ลุกออกมาเลยนะ ถอยไปนารูโตะ ซาสึเกะคุ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
งนั่งด้วยคนนะนะจ๊ะ
ช่วงบ่ายจะเป็นการแย่งกระดิ่งที่โหดกว่าเดิม ใครจะลองก็กินข้าวให้อิ่ม
อ่ะเอาไป
อ๋ออ๋อแล้วแล้วกันซาสึเกะคุงแต่ว่าครูน่ะ
ไม่เป็นไรหรอก
ขอบคุณนะ
พวกเธอ
อ๋อ
สอบผ่านแล้วเป็นครั้งแรกเลยนะ ในโลกนินจาคนที่ไม่รักษากฎจะถูกเรียกว่าเป็นสวะ แต่ว่านะคนที่ไม่ให้ความสำคัญกับเพื่อนมันเป็นยิ่งกว่าสวะ ซากุระ โถ่เอ้ยใช้มือบุผาเลยแรงน้อยลง นารูโตะ นายมาจังหวะเหมาะกับฉันอีกนะ แต่ก็คิดไม่ถึงว่านายจะมาถึงนี่
ซาสึเกะคุง ที่จะฆ่าฉันจริงๆถ้านารูโตะไม่มาช่วยป่านนี้เราคงตายไปแล้ว
ตอนนี้เขาเข้าใจแล้วนะ นารูโตะซากุระ ที่สิงอยู่ในตัวหมอนี่
เรื่องความจริงของอิทาจิ ฉันรู้จักโทบิแล้ว ก็ไม่รู้หรอกนะ ว่าที่หมอนั่นพูดได้เป็นเรื่องจริงหรือว่าโกหก แต่ไม่ว่าจะเป็นยังไง ฉันก็เข้าใจสิ่งที่ นายทำอยู่
คนไม่มีพ่อแม่พี่น้องอย่างนายจะเข้าใจฉันได้ยังไง
ฉันจะต้องช่วย นายออกไปจากบ่อโคลนความแค้นให้ได้
เมื่อกี้นี่ไง ก็เพิ่งจัดการได้ไปหนึ่งศพ
คนที่ให้ความร่วมมือก็คืออิทาจิ
แกหลอกให้เขาทำ
ซาสึเกะ ขอให้ห่างจากดันโซ
ฉันฆ่าผู้นำของโคโนฮะตายที่นี่ ที่ชื่อดันโซไง อุจิวะกำลังถูกชำระให้สะอาด อย่างที่พวกนายไม่มีทางเข้าใจ การตัดทุกอย่างกับโคโนฮะได้ถือเป็นการชำระล้าง นั่นแหละคือการฟื้นฟูอุจิวะที่แท้จริงละ
ถ้าอยู่ที่นี่ อาจจะได้เห็นสิ่งที่ไม่อยากเห็น รีบไปซะตอนนี้เร็ว
ซาสึเกะ ไม่ล่ะ พอกันทีเรื่องของซาสึเกะ
เฮ้ย
เปิดช่องโหว่เองฉันไม่ปราณีนะ
บางทีนะ ซาสึเกะ ฉันกับนายนะ อาจจะสลับกันก็ได้ กระสุนวงจร ฉันเองนะเมื่อก่อนก็แค้นคนในหมู่บ้าน แล้วก็เคยคิดที่จะล้างแค้นเหมือนกัน
เฮ้ยเจ้าเด็กนี่ไปไกลๆร้านฉันเลย
เอ้ยโอ้ย
ของพันนี้น่ะ
โอ้ย
ฉันยกให้แกเลยก็ได้
ฉันเองก็ไม่ได้คิดจะผูกพันกับใครที่นั่นหรอกนะ จนได้มาเจอกับนายกับครูอิรุกะ
นารูโตะฉันจะบอกความจริงให้เอาไหม นายคือปีศาจจิ้งจอกเก้าหางที่ฆ่าพ่อแม่ของอิรุกะแล้วก็ทำลายหมู่บ้านยังไงล่ะ ไปตายซะนารูโตะ
เฮ้ยเออฮะ
นารูโตะหมอบลง
เฮ้ย
คงเหงามากแล้วสินะ คงทรมานแล้วสินะ
ฉันเองก็ รู้นะว่านายก็อยู่ตัวคนเดียว พอเห็นนายแล้ว ฉันก็โล่งอกที่มีคนเหมือนกันอยู่นะ และตั้งแต่นั้นมา นายก็ได้เป็นเป้าหมายของฉัน